รู้แล้วทำ ป้องกันโควิด ไนน์ทีน
คลิกปุ๊บ แจ้งปั๊บ ติดตามโควิด นอกจากแพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันที่ช่วยเราระมัดระวังตนเองและติดตามข้อมูลข่าวสารแล้ว ยังมีแพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันที่ช่วยในการใช้งานเฉพาะกลุ่มบุคคลด้วย เช่น DDC-Care ระบบติดตามและประเมินผู้มีความเสี่ยงต่อโรคติดเชื้อ covid-19 DDC-Care เป็นแอปพลิเคชันที่เกิดจากความร่วมมือของ สวทช กรมควบคุมโรค สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สามารถติดตามและประเมินสุขภาพผู้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อ covid-19 ซึ่งต้องกักตัวเองภายในที่พักอาศัยเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน โดยกรมควบคุมโรคจะประเมินความเสี่ยงจากข้อมูลสุขภาพที่ได้จากระบบ เพื่อให้คำแนะนำและเข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงทีเมื่อมีอาการ แจ้งให้โรงพยาบาลจัดสรรเตียงสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง ซึ่งข้อมูลภายในระบบนี้จะถูกปิดเป็นความลับ Traffy Fondue ช่องทางให้แจ้งข้อมูลผู้เสี่ยงติดเชื้อ covid-19 Traffy Fondue แพลตฟอร์มไลน์แชทบอทเปิดให้ประชาชนแจ้งข้อมูล หากพบคนจากพื้นที่เสี่ยงเดินทางกลับภูมิลำเนา เพียงเพิ่มเพื่อน แอท ทราฟฟี่ฟองดู ในไลน์แจ้งข้อมูล พิมพ์ แฮชแท็ก โควิด ตามด้วยชื่อเล่น เพศ ส่งข้อมูลภาพลักษณะที่อยู่หมู่บ้านหรือชุมชน เพื่อแจ้งให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท้องถิ่น ลงพื้นที่ตรวจสอบและคัดกรองบุคคลเหล่านั้น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัส covid-19 ในพื้นที่ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความห่วงใยจากสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี